สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Land ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของยานยนต์และยานเกราะที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถถังที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพรัสเซียและถูกพูดถึงมากที่สุดในสนามรบยุคใหม่ นั่นก็คือ T-90 SA รถถังที่ถูกออกแบบมาให้มีความทันสมัย แข็งแกร่งและสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพ T-90 SA เป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากตระกูล T-90 ซึ่งเดิมทีถูกออกแบบให้มาแทนที่รถถังตระกูล T เจ็ดสิบสอง และ T แปดสิบ จุดเด่นของ T-90 SA อยู่ที่การปรับปรุงทางด้านเกราะ การป้องกันตัวเองและระบบควบคุมการยิงที่มีความแม่นยำสูงขึ้นโดยเฉพาะเกราะที่ใช้เทคโนโลยี เอรา หรือ Explosive Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถรับมือกับกระสุนเจาะเกราะหัวร้อนแรงและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือระบบป้องกันตัวเองแบบ เอส เอช ที โอ อาร์ เอ หนึ่ง ที่ติดตั้งกับ T-90 SA ระบบนี้สามารถรบกวนสัญญาณของจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะล็อกเป้าได้สำเร็จนอกจากนั้นยังมีระบบปล่อยควันและระบบตรวจจับการยิงเลเซอร์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีการรบระยะไกล ในด้านอาวุธหลัก T-90 SA ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและที่สำคัญคือสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังได้โดยตรงจากลำกล้อง นั่นทำให้ T-90 SA มีความยืดหยุ่นสูงในการรับมือกับเป้าหมายทั้งรถถังข้าศึกและป้อมปราการต่างๆ ระบบควบคุมการยิงของรถถังรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้มันแตกต่าง มาพร้อมกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบคอมพิวเตอร์ช่วยเล็งที่ทันสมัย ทำให้ลูกเรือสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือในเวลากลางคืน T-90 SA ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่สามารถให้กำลังได้มากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าทำให้รถถังหนักกว่า สี่สิบหก ตันคันนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ถือว่ามีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมทั้งในสนามรบแบบเปิดและภูมิประเทศที่ทุรกันดาร อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ T-90 SA เป็นที่จับตามองคือการออกแบบภายในที่เน้นความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับพลประจำรถทั้งสามนาย คือผู้บังคับการรถคนยิงและพลขับพื้นที่ภายในถูกออกแบบให้มีการป้องกันจากแรงระเบิด และระบบดับเพลิงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในกรณีที่ถูกโจมตี เมื่อพูดถึงเรื่องราคาของ T-90 SA ขึ้นอยู่กับรุ่นการติดตั้งและแพ็กเกจที่แต่ละประเทศต้องการ โดยราคาต่อคันอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านถึง สี่ ล้านดอลลาร์ หากคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ราวๆ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อคันถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความสามารถในการรบแล้ว นับว่าคุ้มค่ามากสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังรบทางบกให้มีความทันสมัยและแข็งแกร่ง T-90 SA ไม่ได้มีแค่รัสเซียที่ใช้งานแต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่นแอลจีเรีย อินเดีย และบางประเทศในตะวันออกกลางแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในคุณภาพและศักยภาพของรถถังรุ่นนี้ อีกทั้งยังได้รับการปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของแต่ละประเทศ เช่นการติดตั้งระบบสื่อสารพิเศษ หรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ด้วยเหตุนี้เอง T-90 SA จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสมดุลระหว่างพลังการโจมตี การป้องกันและการเคลื่อนที่อีกทั้งยังมีราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถถังหลักของชาติอื่นๆ เช่นอาบแรมของสหรัฐอเมริกาหรือลีโอพาร์ดสองของเยอรมนี และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันยังคงเป็นที่นิยมและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการทหาร ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลสำคัญของ T-90 SA รถถังหลักยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง หากคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับยานยนต์และยานเกราะทหาร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Car Land ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.